ทำใจไว้เลยนะครับว่ามันไม่ได้ work
สวัสดีครับ ผมบุ๊กจากช่อง Book Car Story เรื่องราวที่เพื่อนๆจะได้ยินต่อจากนี้เป็นเรื่องราวที่ผมใช้เอง แล้วมาเล่าให้เพื่อนฟัง
สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา คุยถึงเรื่อง เบาะนะครับ เบาะรถยนต์นะครับ ว่า เพื่อนๆ ถ้าจะปั้นรถสักคันเนี่ย จะได้มีแนวทางว่าจะปั้นยังไง นะครับ สำหรับเบาะรถนะครับ ที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยถ้าเพื่อนไม่เจอใหม่สักหมื่น 20,000 โล 30,000 โลอ่ะ ผมตีให้ไม่เกิน 50,000 นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะได้เบาะรถที่มัน สะอาด แล้วก็ยังใหม่นะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ารถของเราเนี่ย ตอนนี้อายุของมันเนี่ยเกิน10 ปีแล้ว10 ถึง 12 13 ปีประมาณนี้นะครับแล้วแต่รุ่นและแต่ปีของรถนะครับ ก็จะ มี เขาเรียกว่าสิ่งที่มันเป็นสภาพแวดล้อมของผู้ใช้รถคนก่อนนะครับที่เขา ทำมาหรือว่าใช้งานทำให้เราได้เห็นสภาพที่มันเป็นอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ เสิร์ชเข้าไปดูใน ตลาดซื้อขายรถทางออนไลน์นะครับก็จะเห็นว่า เบาะรถนะครับทุกคันนะครับ จะไม่มีสภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็น ในรถคันนี้นะครับเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นรถสปอร์ตคูปนะครับ จะมีการ เข้าและการออกที่ ลำบากกว่ารถ4ประตูทั่วไปนิดนึงนะครับ ไม่ถึงกับมากนะครับก็เวลานั่งแล้วก็สบายแต่เวลาที่ผมออกจากตัวรถเนี่ยผมจะรู้สึกว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะสัมผัส กับเบาะที่ แรงกว่า เบาะรถ4ประตูทั่วไปนะครับนั่นคือจะทำให้เบาะทุกคันที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยช้ำนะครับ และการเลือกซื้อรถมือสองนะครับ การลงทุนทำเบาะเนี่ยสมมุติว่า รถคันนี้เขาตั้งขาย 550,000 ครับ ถ้าลงทุนเบาะไป 30,000 40,000 นะเพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่ครับเสียเวลาไปทำอีกนะครับ ก็ โดนไปนะครับก็ ประมาณเกือบ 600,000 แล้วครับ 600,000 แล้วก็จะไปขายเอากำไร 10,000 ครับกับการซื้อรถเบนซ์คันเขาจะเอากำไร 10,000 นี่ก็ มันก็อาจจะมีนะครับแต่มันก็ ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้การเก็บงานส่วนนี้ ไม่ค่อยมีใครเก็บกันนะครับ ก็อาจจะมีบางเต็นท์นะครับ แต่เขาก็ขายในราคาที่มันพรีเมียมขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อมานะครับ ก็อย่าได้คาดหวังเลยว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเบาะรถแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีทางเป็นไปได้นะครับสำหรับ เบาะรถคันนี้นะครับเพราะเราซื้อมาตอนซื้อมาเนี่ยในราคาที่มันไม่แพง 550,000 ครับ ผมมองดูว่าไม่แพงเหมือนกับที่เพื่อนๆทั่วไปมองดูรถมือสองมันไม่แพงครับ ผมเลยสั่งเพื่อนนะครับ ที่เขาทำรถเบนซ์อยู่กรุงเทพเนี่ย เขาซื้อขายรถเบนซ์ละกันนะครับ เพื่อนๆถ้าติดตามคลิปก่อนก็คงจะรู้ว่าเพื่อนผมเนี่ย ขายรถเบนซ์นะครับ ก็เลยบอกว่า มีที่ไหนที่เขารับทำเนี่ยลงทุนไปเลยเบาะเนี่ย โอเคนะครับ ทั้งเบาะหน้าหลังนะครับ เพื่อนก็ทำมาให้ ก็ ระดับช่างระดับมือหนึ่ง ของประเทศนะครับ มารู้ภายหลังคือมือหนึ่งเลย นะครับ ก็ลอง search ดูนะครับอู่วิชัยการช่างนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพื่อนลอง search ดูนะครับ ว่าเขาทำเบาะรถเบนซ์เพื่อนก็จะ ได้ใน รถที่มัน สวยกว่าเดิม ในสภาพที่เดิมนะครับ การทำรถสักคันเนี่ยถ้าทำเป็นรถสวยเนี่ย อะไรที่เราต้องเติมลงไปรู้ไหมครับ เรื่องจริงที่หลีกหนีพ้นคือเติมเงินครับเติมเงินลงไป ผมเติมเงินลงไป 3-5 หมื่นนะครับทำไมผมต้องบอก ช่วงของราคาแบบนี้ให้เพื่อนๆฟัง ทำไมไม่เจาะจงเลย เพราะผมอยากจะบอกว่าเวลาที่ เพื่อนๆไปทำเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องคาดหวังว่าราคามันต้องอย่างนี้อย่างนี้เลยครับ เพราะว่าอย่างที่คนที่เขาไปทำให้ผมเนี่ยเขา ทำธุรกิจร่วมกันนะครับเขาทำไม่รู้กี่คันครับ กว่าที่จะมาทำให้ผมเนี่ยก็ได้อาจจะว่าอาจได้ส่วนลดนิดหน่อยนะครับไม่มากนะครับแต่เพื่อนๆเตรียมไว้เลยนะครับประมาณ 3-4 หมื่น 50,000 ประมาณนี้นะครับ ทำเบาะนะครับทำเบาะ ผมพูดถึงรวมผ้าหลังคาด้วยละกันนะครับผ้าหลังคาเนี่ยเราก็ต้องทำนะครับ ผ้าหลังคาเราก็ต้องทำเพราะว่า รถทั่วไปเนี่ย หลายๆปีอายุขนาดนี้ผ้าหลังคามันจะหย่อนลงมาแล้วก็ เหมือนกับกาวที่เขา ทำมาจากโรงงานมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็ ผ้านั้นก็จะร่วงลงมา ก็ทำไปตรงนั้นนะครับก็เกิดค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับเพราะว่าผมมองว่า ถ้าจะทำรถให้ดีสักคัน ผมต้องใส่ความที่ว่ามันเป็นตัวของผมลงไป ผมอยาก นั่งรถที่มีกลิ่นผมมากที่สุดอ่ะ ก็คือประมาณว่าเหมือนกับเราได้สัมผัสอารมณ์ที่มันเป็นป้ายแดงมากที่สุดนั่นคือสิ่งที่ ผมใส่ลงไปนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ซีเรียสนะครับ อยากจะขับอยากจะซื้อมาแล้วโอเคผมไม่ซีเรียสตรงนี้อยากจะทำ เบาะเดิมๆก็ได้ครับแต่ ให้เพื่อน ทำใจไว้เลยนะครับว่ามันไม่ได้ work ตรงเลยครับมันไม่ได้ work เพราะว่าเบาะมันจะหย่อนมันจะ อะไรยับนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ search ดูว่าบางเต็นท์ที่เขาลงรูปเนี่ย เล่นสีสัเงาฟัดเลยนะซึ่งจริงเบาะเบนซ์ไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็เป็นแบบที่เพื่อนเห็นนี่แหละนะครับ เบาะผ้าหลังคานะครับ พวกปุ่มพวกนี้ ก็คือเกิดจากการทำนะครับ คลิปนี้ผมมาจาก อยากจะมา บอกเพื่อนนะครับให้ทำใจนะครับเพราะว่าทั้งที่ผมปล่อยคลิปไปหลายคลิปแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ inbox มาว่าก็อยากปั้นรถเหมือนกันนะครับ ก็มาเตือนเพื่อนนิดนึงครับว่า เพื่อนอาจจะทำได้ดีนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งถ้าเพื่อนที่ว่าไม่มี connection เหล่านี้อยู่เนี่ย มันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือ อย่างที่ว่าราคาที่เพื่อนทำเนี่ยอย่างผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ผมเคยลองสอบถามราคานะครับ ผมซ่อมราคาขนาดนี้อู่บางอู่นะครับผมอาจจะซ่อม 5,000 นะครับอู่บางอู่คิด 10,000 20,000 นะครับมีแบบนั้นนะครับ ก็ให้เผื่อใจตรงนี้ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มี อู่นะครับไม่มี ทีมงานที่ support ทำเรื่องเหล่านี้ให้เพื่อนๆเนี่ย มันไม่ได้จบในราคาที่ผมจบนะ เตือนกันไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆได้ถูกกว่าผมโอเคนะครับก็ดีไปก็ผมก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆที่ว่าเอาซื้อมาปั้นเองมาอย่างเงี้ยนะครับอย่างผมทำไป10,000สมมุตินะฮะบางจุดผมทำไป10,000เพื่อนไปเจอ 15,000 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ราคาการปั้นก็จะสูงไปนะครับรถที่บอกว่ารถมา 550,000 จะจบที่ 800,000 นี่ก็อาจจะ สูงไปอีกหรือว่าอาจจบในคุณภาพที่ว่า ไม่ได้อย่างที่ต้องการก็คือก็เลยมาเตือนเพื่อนนะครับในแง่ในการทำรถว่า ราคาที่เราจะคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ที่อู่ที่จะทำให้เรานะครับอย่างผมไปทำอู่ที่มันเป็นรถญี่ปุ่นนะครับพรรคพวกกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าอู่ญี่ปุ่น ทุกอู่เขาจะทำให้นะครับ หรือว่าอู่ญี่ปุ่นทุกอู่เขาจะทำได้นะครับเพราะว่าเขาก็มีงานของเขาอยู่อย่างผมเนี่ยค่อนข้างว่า เคยทำรถญี่ปุ่นด้วยกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็เลยได้ connection มานะครับก็ เวลาที่จะให้เขาทำเนี่ยก็ต้อง บางทีเขาไม่เคยทำนะครับ ก็ต้องส่ง YouTube ส่งอะไรให้ดูแล้วก็บอกว่าบางทีเขาก็ไม่กล้าทำเราก็บอกว่าโอเคคันนี้ เสียหายผมรับผิดชอบมันต้องขนาดนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะ ไม่มีอู่เบนซ์นะครับ หรือว่าอู่ ที่เป็นของส่วนตัวเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาตรงนี้ส่วนของผมผมแก้ปัญหาในปัญหาของผมด้วยวิธีการเหล่านี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาว่าถ้าเพื่อนๆจะปั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำลักษณะของผมได้ก็จะควบคุมค่าใช้จ่ายได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อน ไม่มี connection เหล่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ ต้องชั่งใจนะครับว่าจะปั้นหรือว่าไปซื้อรถที่เขา ทำพรีเมียมไว้แล้วนะครับ อย่าง อู่ที่เต็นท์ที่กรุงเทพเนี่ยก็มีอยู่หลาย แบบนะครับ บางเต็นท์ก็ขายรถใหม่เลย บางเต็นท์ก็ขายรถก็ เก็บงานในระดับหนึ่งนะครับ จะให้เขาไปซ่อมทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจเขาเลยว่าเขาซ่อมไม่ได้เพราะราคามันจะโดดนะครับ อย่างรถอย่างที่ผมขับเนี่ย ถ้าไปบอกว่าขาย 800,000 เนี่ย อาจจะบุกอะไรแค่ 30,000 นะ 800,000 เนี่ย งบ ใครจะซื้อครับ เพราะมันสูงแล้วนะครับ แต่ ผมมาพูดคลิปตรงนี้ให้เพื่อนเข้าใจว่า เอาให้ดีเนี่ยขับดีๆได้เนี่ยให้สวยงามเนี่ย ต้องใส่เงินไปประมาณนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้ถูกกว่านั้นผมดีใจด้วยนะครับ ก็ถือว่าเพื่อนโชคดีมากนะครับ ก็เป็น ข้อคิดนะครับให้เพื่อนๆได้ รู้ก่อนที่เพื่อนๆจะปั้นรถนะครับ
สุดท้ายแล้วท้ายสุดในคลิปนี้ไม่ว่าเพื่อนจะเลือก ปั้นรถ เองหรือซื้อรถก็ขอให้ เพื่อนๆมีความสุข กับการให้ของขวัญกับตัวเอง พบกันใหม่กับ Book Car Story ขับรถดีไม่ขี่